สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรานะคะ วันนี้มีเมนูใหม่ๆมาแนะนำเพื่อนๆค่ะ มาเริ่มทำกันเลยค่ะ เราจะใช้มะละกอลูกขนาดกลางนะคะ ขูดให้เป็นเส้น ใส่เกลือลงไปเล็กน้อย แล้วเราจะนวดบีบมะละกอแบบนี้ให้มะละกอนิ่มเลยค่ะ คั้นน้ำมะละกอทิ้งไปเลยนะคะ จากนั้นเราจะมาผสมกันต่อค่ะ ใช้กุ้งแห้ง เป็นกุ้งแห้งฝอย กุ้งเนื้อแบบนี้ค่ะ ผสมรวมกัน ใส่น้ำตาลทรายหนึ่งช้อน น้ำมันพืชหนึ่งช้อน แป้งข้าวเจ้าเราจะใช้ประมาณ ห้าถึงหก ช้อนนะคะ พริกไทยป่นค่ะ โรยไปตามชอบเลยนะคะ และกระเทียมสับค่ะ ประมาณหนึ่งช้อน นวดให้เข้ากันเลยนะคะ เติมน้ำเล็กน้อยค่ะ นวดผสมให้เข้ากันอีกรอบหนึ่ง จากนั้นเราจะไปห่อกันนะคะ ผสมแป้งข้าวเจ้าและน้ำอย่างละหนึ่งช้อนค่ะ สำหรับฟองเต้าหู้เราจะตัดขนาดให้ได้พอดีกับหม้อที่เราจะนึ่งนะคะ ห่อแบบง่ายๆเลยค่ะ ขนาดตามชอบเลยนะคะ ทาน้ำแป้งเล็กน้อย ตัดให้ขาดแล้วก็ม้วนให้ติดกันค่ะ หลังจากทำเสร็จแล้วเราจะนำไปนึ่งในน้ำที่เดือดแล้วประมาณ สิบห้า นาทีค่ะ เมื่อเรานึ่งสุกแล้วสามารถนำมาทานคู่กับน้ำจิ้มได้เลยค่ะ แต่วันนี้เราจะนำมาทอดก่อนค่ะ เราจะหั่นเป็นชิ้นประมาณนี้นะคะ ทอดให้เหลืองกรอบทั่วชิ้นเลยค่ะ มะละกอนึ่งสูตรนี้นะคะ ทานคู่กับน้ำจิ้มบ๊วยจะอร่อยมากๆเลยค่ะ ฝากเพื่อนๆไว้อีกเมนูหนึ่งนะคะ ไว้ทำทานในครอบครัวได้เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ